สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า มาพ้อๆ กับอ้อมๆ คือเก่าแล้วเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้อ้อมๆ นะคะ พาทุกๆ คนนะคะ มาเบิ่งผักชีหอมอยู่สวนนะคะ อันนี้ก็เป็นแปลงผักชีหอมเนาะ แต่ว่าตอนนี้เริ่มเป็นดอกแล้ว อ้อมจะให้เป็นดอกเพื่อที่จะเก็บไว้เป็นพันธุ์ไว้ถ้าปลูกในเทื่อหน้าเนาะค่ะเนาะ ก็เลยปล่อยให้เป็นดอกเนาะ กำลังออกดอกเนาะ แล้วก็สิเป็นเมล็ดนะคะ ก็สิมีเมล็ดต่อไป เฮาก็สิได้ปลูกไปมื้อหน้าเนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็เป็นแปลงที่ใหญ่เติบแปลงหนึ่งเนาะค่ะเนาะ เฮาอยู่ต่างประเทศนะคะ เฮาบ่ปลูกเอง เฮาก็บ่มีหม่องจะซื้อปานใดเนาะ ก็ลำบากในการซื้อหาเนาะ ก็สิมีอยู่นั่นล่ะจ้ะ แต่มันอยู่ไกล เพราะว่าบางคนนะ ก็อยู่คนละซอกละมุมของประเทศเนาะค่ะเนาะ ก็การไปการมา การหาอยู่หากินก็สิบ่สะดวกนะคะ ก็เฮาก็ต้องปลูกเนาะ มีกระถางก็ปลูกในกระถางได้คือกันจ้า ผักชีหอมนี่นะคะ สามารถทนหิมะได้นะ ทนหิมะนะคะ คันหิมะตกมาใส่นี่เพิ่นก็สิแข็งเกเรนะ <laughs> ก็สิเป็นน้ำแข็ง <coughs> แต่บ่ได้ตายเด้อค่ะ พอแต่หิมะละลาย แดดส่องมานี่ เพิ่นก็มาเป็นนี่ค่ะ เป็นผักปกติเลย เป็นการปรับตัวที่ดีมากนะคะ สำหรับผักชีนี่เนาะ อ้อมก็ทดลองเบิ่งแล้วเนาะ ปลูกไว้ในกระถางอยู่บ้าน แม้กระทั่งอยู่นี่นะคะ อยู่สวนนี่ หิมะตก โอ้ย ตั้งบักหลายหลายมื้อ เป็นอาทิตย์สองอาทิตย์นะคะ พอหิมะละลายนี่นะ กะกลับคืนสู่สภาพเดิมได้คือเก่าเนาะ สามารถมาเก็บกินได้คือกันนะคะ สุดยอดอีหลีนะผักชีนี่ แต่บ่ได้ทนฮ้อนเด้อจ้าเด้อ คันปลูกไว้แล้วบ่มาหดผักนี่ โอ้ย รับรองนะ คันบ่มาหดน้ำนี่รับรองไปอาดลาดนะคะนี่เนาะ ทนน้ำแข็งได้เนาะ ทนความเย็นได้ แต่ทนความฮ้อนบ่ได้นะ ลองบ่มาหดน้ำแน่นี่ ไปแล้วนะคะ สิลาเฮาไปเลยนะนี่นะ โอเค สำหรับมื้อนี้นะคะ อ้อมๆ ก็พาพี่พาน้องมาเบิ่งผักชีหอม แล้วก็เว้าความแข็งแรงทนทานของผักชีให้ฟังเนาะค่ะเนาะ ที่ปลูกอยู่ต่างประเทศ ประเทศกรีซนะคะนี่เนาะ ว่าทนหิมะค่ะ ทนหิมะแต่บ่ได้ทนแดดนะคะ คันแดดจัดๆ แดดฮ้อนๆ นี่บ่มาหดนี่เหี่ยวเงียบแหงเลยเนาะค่ะ ไปแบบบ่สั่งบ่ลากันเลยเนาะ คันบ่มาหดหลายๆ มื้อเนาะค่ะเนาะ โอเค พบพ้อกันคลิปหน้าคลิปต่อๆ ไปกับอ้อมๆ นะคะ จากลาไปด้วยดอกผักชีหอมงามๆ เนาะค่ะเนาะ ขอให้ทุกคนมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงค่ะ สวัสดีจ้า